สวัสดีทักทายมายังผู้เล่นเกม World of Airports ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่สนามบินมัสกัตครับ เอ็ม ซี ที วันนี้จะเข้ามาทำภารกิจครับ ตะลอนเก็บเครื่องบินเงินหรือว่าเหรียญเงินครับ ตอนนี้ก็เคลียร์ครับ เคลียร์ออก อยู่ที่สนามบินมัสกัตครับ สนามบิน เอ็ม ซี ที สนามบินนี้มีสองรันเวย์นะครับ สนามบินนี้ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน การทำภารกิจก็นานนะครับ ซึ่งที่บอกว่าวิธีการเก็บเหรียญเงินหรือว่าเครื่องบินเงินครับ มันแบบง่ายๆ ไม่มีแบบง่ายๆครับ ถ้าเป็นลำใหญ่นี้มันยิ่งทำภารกิจนานครับ กว่าที่จะเครื่องบินมันจะบินครบตามสัญญาครับ เพราะว่าเครื่องบินทุกรุ่นทุกลำทุกขนาดครับ เขาจะมีผู้ดูแลระบบสัญญาควบคุมเอาไว้อยู่ ว่าลำนี้ต้องบินให้ครบกี่เที่ยว คุณจะได้ค่า เอ็กซ์ พี รวมไปถึงเหรียญเงินหรือเครื่องบินเงินตามจำนวนเที่ยวที่ผู้ดูแลระบบสัญญาควบคุมเอาไว้ครับ ส่วนเหรียญเขียวก็จะได้ทุกเที่ยวนะ ทุกเที่ยวการบินเลย รวมไปถึงพันธมิตรครับที่อยู่สนามบิน เอส เอ็กซ์ เอ็ม ครับ จะเป็นลำนี้ครับ เป็น Boeing นำมาเชื่อมสนามบินปลายทางผมเองนะ สนามบินมัสกัตครับ ทำภารกิจเสร็จแล้วสำหรับเครื่องบินลำนี้นะ ส่วนลำนี้ก็จะเป็นของผมเหมือนกัน เอาไปเชื่อมที่ เอส เอ็กซ์ เอ็ม ครับ แลกเปลี่ยนแต่ว่าคนละรุ่นกันนะครับ สนามบินนี้ใหญ่เหมือนกันนะครับ สนามบินนี้ใหญ่มหึมาครับ ลำนี้ก็พร้อมที่จะ take off ครับ หน้าตาสนามบินนี้จะประมาณนี้ครับ มันคนละ มันคนละรันเวย์กัน ถ้าเป็นโซนนี้ก็อีกลำนี้ก็รอ รอขึ้นอยู่ ใหญ่ไหม บอกว่าการทำภารกิจยากทุกสนามบินนะครับ กว่าจะได้เหรียญเงินหรือว่าเครื่องบินเงินครับให้ดูแต่ละ overview ครับ จะประมาณนี้เลย กว่าที่มันจะทำภารกิจเสร็จเนี่ยมันมันใช้เวลานานนะ เครื่องบินแต่ละลำครับ ซึ่งถ้าเป็นลำใหญ่ทีมจัดการหรือว่าคนงานเนี่ยมันยิ่งใช้เยอะ บอกเลยว่าถ้าอยู่สนามบินนี้ใช้เวลาหลายเดือนครับ กว่าจะปลดล็อกแต่ละสนามบินนี้ใช้ใช้เวลานานเหมือนกันครับ เครื่องบินเงินมันจะรวบรวมให้ทุกสนามบินครับ ถ้าเป็นเครื่องบินเงิน ลำนี้จะเป็น cargo ครับ เครื่องบินขนส่งสินค้า แต่มีจำนวนน้อยครับ ซึ่งจะมี รอลงหลายลำเหมือนกันครับสำหรับเครื่องบิน เข้ามาเคลียร์ภารกิจ อย่างเดียวครับ ตลอนไปเก็บเหรียญ สำหรับพันธมิตรคนอื่นรอไปก่อนนะครับ ใครว่าลำใหญ่เล่นแล้วสนุกสบาย <laughs> แต่จริงๆมันมันใช้เวลาทำภารกิจนานเหมือนกันครับ แต่แต่มันจะให้ เหรียญเขียว ต่อเที่ยวเยอะครับ รวมไปถึงค่า เอ็ก พี แล้วก็เหรียญเงินด้วยนะครับ เยอะเหมือนกัน ต้องเลื่อนดูแบบนี้ครับ ไม่งั้นกะไม่ถูก รันเวย์อีกฝั่งหนึ่ง จะมีรันเวย์อีกฝั่งหนึ่งที่เครื่องบินกำลังรอขึ้นอยู่นะครับ ต้องหามุมก่อน อีกลำก็รอขึ้นอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นเครื่องบินขนส่งผู้โดยสาร X-Men Air เป็น Boeing ครับ เป็น Type L เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้เองครับ สนามบินใหญ่ ขอบคุณคำถามด้วยนะครับที่บอกว่า มีสนามบินไหนที่ดีที่สุดครับ แนะนำสนามบิน แอล เอช อาร์ ครับ แล้วก็สนามบิน ไหนมันปลดล็อกได้ง่าย ขึ้นอยู่กับจำนวนเหรียญทองของผู้เล่นแต่ละคนครับ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แต่แนะนำครับ สนามบินฮิตโธรครับดีที่สุด แนะนำเลย ถ้าผู้เล่น จะปลดล็อกนะ ส่วนลำนี้ครับจะเป็นการมาถึงของผู้เล่นแบบสุ่มครับ สำหรับเครื่องบินลำนี้ครับ ซึ่งวันนี้จะมีกิจกรรมอยู่ ลำเดียว ลำนี้จะเป็นการมาลำนี้จะเป็นกิจกรรมครับลำนี้ ถ้าถ้าถอยออกจากหลุมจอดมันก็จะคืนใบสัญญาให้ละ ลำนี้ ถ้าบินครบตามจำนวนเที่ยวเหมือนกับที่เคยแจ้งไปครับว่า บินครบตามจำนวนเที่ยวเท่านั้นที่มันจะ ได้ค่า เอ็ก พี กับ เครื่องบินเงินครับ ส่วนเครื่องบินลำนี้ มันจะให้มูลค่าตามจำนวนเที่ยวที่มันบินครบตามจำนวนเที่ยวครับ ถ้าเป็นลำใหญ่มันก็ยิ่งได้มูลค่าเยอะครับ ขอบคุณคำถามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้นะครับ อันนี้จะเป็น Airbus ครับ เป็น Type X มาจากดูไบสำหรับ ลำลำใหญ่รุ่นนี้ครับ ลำนี้ได้มาจากเลเวลรางวัลความคืบหน้าครับ จะไม่ได้เป็นเลเวลไหน เลเวลที่สี่สิบสี่ครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับสำหรับผู้เล่นแต่ละคน ส่วนการปลดล็อกหลุมจอดก็ต้องขึ้นอยู่กับเหรียญของผู้เล่นแต่ละคนด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่ปลดล็อกยังไม่หมดครับ ส่วนนี้ ถ้า M ก็ต้องเลือก M L ก็ต้องเลือก L ครับ แต่เน้น X ก็ X ให้ยาวให้ยาวไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็น เครื่องบินขนาด X ยังไม่มีครับ ก็เอาจำนวนน้อยไปก่อน เน้น L ไว้ก่อนครับ ยังไงก็ต้องได้แน่นอน เก็บเหรียญมันก็ ยากทุกสนามบินครับ ขึ้นอยู่กับเวลาของผู้เล่นแต่ละคนด้วยเช่นกันครับ ลำนี้ก็รอขึ้นครับ อันนี้จะเป็นพัน พันธมิตรที่อยู่สนามบิน เอส เอ็กซ์ เอ็ม ครับสำหรับเครื่องบินลำนี้ รอขึ้น น่าจะมานานแล้วล่ะ เพราะว่าสนามบินนี้ไม่ค่อยได้เข้าครับ ส่วนสนามบินวอชิงตันไม่ได้เข้าเลยครับ เข้าแล้วมันเด้งออก จะเห็นมุมมอง ที่ชัดเจนนะนะ สนามบินนี้จะมีสองรันเวย์ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งลงอีกฝั่งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นส่วนบนครับ มันจะ ขึ้นฝั่งเดียวลงฝั่งเดียวครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้เครื่องบินลำนี้ take off ไปก่อน ขอให้ผู้เล่นเพลิดเพลินครับในการเล่นแต่ละสนามบินนะ การปลดล็อกสนามบินยากไหม ยากอยู่ครับ จะเป็นโซนนี้ครับที่บอกว่า โซนนี้มันจะมีโซโซนบนกับโซนล่างครับ ถ้าปลดถ้าปลดล็อกตอนต้นเกมมันจะได้โซนบนก่อนก็คือโซนนี้ครับ โซนนี้เลย มันจะได้โซนนี้เลยนะครับ ต้องคำนวณให้ดีครับ ถ้าผู้เล่นจะปลดล็อกหลุมจอด ซึ่งมันก็จะมีมูลค่าที่มันแจ้ง นั่นเอง
L Unicef eight five eight eight contact tower on one one eight decimal.
ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปที่ได้นำเสนอให้กับผู้เล่นแต่ละคนขอบคุณครับ